สวัสดีครับ
อรุณสวัสดิ์ค่ะมาแล้วค่ะสำหรับทันโลกกีฬานะคะติดตามความเคลื่อนไหวในวงการกีฬาเริ่มต้นกันที่ความเคลื่อนไหวแล้วก็ความพร้อมในการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup ค่ะ
ครับก็ต้องบอกว่าช่วงนี้กระแสร้อนแรงจริงๆนะครับกับผลงานของทีมชาติไทยทำผลงานได้อย่างร้อนแรงครับสามนัดที่เล่นที่สิงคโปร์เก็บชัยชนะรวดเก็บมาเก้าคะแนนเต็มเมื่อวานนี้กลับมาซ้อมเป็นมื้อแรกนะครับหลังจากที่กลับจากสิงคโปร์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาซ้อมวันที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับนำทีมโดยซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับมีนักเตะสองรายที่ต้องแยกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมนั่นก็คือทางด้านของอดิศรพรหมรักษ์นะครับและประกิตดีพร้อมที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ครับการซ้อมนั้นใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงซึ่งซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองก็เน้นไปที่เรื่องของเกมรับที่ยังคงมีปัญหาอยู่พอสมควรโดยประเมินจากการแข่งขันสามนัดที่ผ่านมานะครับนอกจากนี้ในส่วนของระบบการเล่นครับซิโก้บอกว่าจะใช้สองแผนในการเจอกับฟิลิปปินส์นะครับก็จะเลือกใช้ระหว่าง สี่ สาม สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแล้วก็ สี่ สาม สาม ครับแล้วก็จะพยายามเก็บชัยชนะมาให้ได้ในการแข่งขันนัดแรกที่ประเทศฟิลิปปินส์ครับ การฝึกซ้อมนะครับตอนแรกก็วางไว้ว่าจะซ้อมที่สนามราชมังคลากีฬาสถานสองครั้งและอีกหนึ่งครั้งก็จะประสานไปยังสโมสรบางกอกกลาสเพื่อไปซ้อมที่สนามลีโอสเตเดียมเพราะว่าสนามการแข่งขันที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับจะใช้สนามหญ้าเทียมทำการแข่งขันครับไปดูเรื่องของบรรยากาศการขายตั๋วนะครับขายตั๋วนี่ก็ร้อนแรงจริงๆเมื่อวานนี้เป็นการเปิดขายวันแรกที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับปรากฏว่ากระแสตอบรับรอบรองชนะเลิศระหว่างไทยกับฟิลิปปินส์ดีเกินคาดนะครับโดยจะแข่งขันนัดที่สองที่สนามราชมังคลากีฬาสถานเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับวันที่สิบธันวาคมนี้วันแรกบอกว่ายอดขายเนี่ยขายไปแล้วกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ใบนะครับ
มีตั๋วแบบ วี วี ไอ พี very very important person
ก็ตั๋วตอนนี้เนี่ยจะถูกพิมพ์
ใครจะได้นั่งตรงนั้นป่ะ
โดยไทยทิคเก็ตเมเจอร์อย่างเดียว
วี วี ไอ พี นี่คือต้อง
ครับ
ต้องแบบสุดยอดจริงๆนะ
ก็เมื่อวานนี้ก็เรียกว่ากระแสร้อนแรงนะครับเมื่อวานนี้ผมก็ไปดูที่บริษัทของไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับเจ้าหน้าที่นี้กำลังพิมพ์ตั๋วกันอย่างขมักเขม้นเลยทีเดียวก็คือจะมีตั๋วอยู่สองแบบนะครับถ้าซื้อออนไลน์เนี่ยจะได้ตั๋วสีขาวนะครับหรือว่าซื้อที่ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ได้ตั๋วสีขาวสามารถเอาไปแลกตั๋วสี
ขายดี แบบนี้ฮะ
ที่พิมพ์แบบเป็นสีได้
อ๋อ
นะครับเพราะว่าใครบางคนเนี่ยชอบสะสมเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับไม่ต้องห่วงก็คือใครถ้าเกิดได้ตั๋วเป็นขาวดำเนี่ยก็สามารถไปแลกที่สนามแข่งขันได้นะครับนอกจากนี้
อ๋อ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  ตัวผีไม่เอานะ
ตัวผีคาดว่ายากนะครับเพราะว่า
กลัวโดนหลอก
มีเครื่องสแกนด้วยถ้าเกิดเห็นในภาพเนี่ยก็จะใช้เครื่องสแกนบาร์โค้ดเพื่อจะสามารถเก็บ
อืม
record ทั้งหมดนะครับว่าในการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพเนี่ยขายตั๋วไปได้เท่าไหร่นะครับ
อืมเขาเก็บสถิติด้วย
ใช่ครับ
นะคะ
และนอกจากนี้เสื้อก็ขายดีด้วยนะครับไปฟังเสียงของซิโก้หน่อยกับชนาธิปสงกระสินเกี่ยวกับการแข่งขันนัดที่จะเจอกับฟิลิปปินส์ครับ
วันพ่อปีนี้นะครับก็ เราเองก็คงจะทำหน้าที่ตรงนี้นะครับเพื่อให้ความสุขกับครอบครัวด้วยนะถ้าเราทำผลงานดีความสำเร็จนะครับ เด็กๆทุกคนลูกๆทุกคนก็ มีรอยยิ้มคือในทุกๆเกมนะครับเราก็จะใส่เสื้อสีน้ำเงินซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพระองค์ท่านอยู่แล้ว นะครับก็คือเราต้องการให้ทุกคน มีความรักมีความสามัคคีสิ่งที่เราทำได้นะตอนนี้ก็คือทำยังไงให้พ่อหลวงมี เขาเรียกว่ามีพระทัยที่ สดใสสดชื่นเห็นรอยยิ้มเราทำฟุตบอลยิ่งฟุตบอลชนะ นะครับคนไทยก็มีความสุขพอคนไทยมีความสุขพระองค์ก็มีความสุขด้วยฉะนั้น พวกเราทำหน้าที่ตรงนี้เพื่อพระองค์ท่านนะครับ
ก็เราไปเยือนเขาเหมือนแบบเราต้อง เล่นให้ละเอียดครับก็เราอาจจะไม่ได้รุกมากครับเพราะว่าเราต้องระวังด้วย แต่ที่สำคัญทุกคนเหมือนแบบอยากได้สามแต้มครับ แล้วก็เหมือนแบบผมก็พอ อยากได้สามแต้มกลับมาในราชมังผมก็อยากเห็นแฟนบอลมาเชียร์กันเยอะๆครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผม
มาดูความเคลื่อนไหวในระดับสโมสรกันบ้างนะครับล่าสุดทางด้านของสโมสรชัยนาทฮอร์นบิลนะครับประกาศคว้าตัวชนินแซ่เอียะครับผู้รักษาประตูผลงานดีนะครับทั้งการทำผลงานกับสโมสรการท่าเรือไทย เอฟ ซี เมื่อฤดูกาลที่แล้ว และก็ล่าสุดนะครับเจ้าตัวนั้นมีการลงสนามในนามทีมชาติไทยชุด เอ เอฟ ซูซูกิครับนะครับนัดที่เจอกับเมียนมาเจ้าตัวนั้นก็ทำผลงานได้ดีล่าสุดชัยนาทฮอร์นบิลคว้าตัวมาจากสโมสรชลบุรี เอฟ ซี ต้นสังกัดแล้วนะครับด้วยสัญญายืมตัวนะครับ
เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับนักกีฬาทุกๆท่านโดยเฉพาะเรื่องของฟุตบอลด้วยนะคะทำให้คนไทยมีความสุขทำให้พ่อหลวงมีความสุขค่ะ
ครับ
ป๋าเคยเล่นสเก็ตบอร์ดไหมคะ
ถ้าย้อนไปประมาณ
หนุ่มๆหนุ่มๆเคยเล่น
ยี่สิบกว่าปีที่แล้ว ฮะ
ลายที่สเก็ตบอร์ดถ้าคุณผู้ชมจะเคยเห็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นลายแบบกราฟฟิตี้เป็นลายแบบว่าลายไฟลายหัวกะโหลกนะคะลายโหดๆคุณเชื่อหรือไม่คะคุณผู้ชมว่ามีสเก็ตบอร์ดลายกระหนกน่าสนใจมากนะคะไปติดตามเรื่องนี้กับคุณประวิทย์
ฮะ ครับ
ทังทวีสุขค่ะ
คุณผู้ชมครับมุมมองของตะวันตกและตะวันออกครับมีความแตกต่างกันในหลาย ๆ ด้านครับแต่วันนี้ครับผมจะพามาพบกับศิลปินคนไทยครับที่นำศิลปะแบบตะวันออกใส่ลงบนสเก็ตบอร์ดได้อย่างลงตัวครับ
ทีมข่าวกีฬาสามเดินทางมาที่ร้าน Creduce สยามสแควร์ซอยหนึ่งเพื่อพบกับเติ้ลธีรยุทธ์พืชเพ็ญนักออกแบบสเก็ตบอร์ดมืออาชีพที่ในวันนี้ถือโอกาสเปิดตัวสินค้าชุดใหม่ปีศาจลายกนกหรือ Demon Skate Series ดูจากรอยสักและลีลาการแต่งตัวแล้วคงเดาได้ไม่ยากครับว่าเติ้ลชื่นชอบวัฒนธรรมฮิปฮอปมากแค่ไหนแต่อีกมุมหนึ่งนั้นในใจของเขายังมีความเป็นไทยอยู่เต็มเปี่ยมจึงเลือกนำวิชาความรู้สายวิจิตรศิลป์ที่ร่ำเรียนมาสร้างสรรค์งานศิลปะบนแผ่นสเก็ต เติ้ลรู้ดีว่าตัวละครในวรรณคดีไทยนั้นสูงส่งเกินกว่าจะปรากฏบนแผ่นสเก็ตได้ จึงเลือกที่จะเขียนลวดลายขึ้นใหม่จากจินตนาการของตนเอง ปรากฏว่าได้รับเสียงชื่นชมทั้งจากวัยรุ่นชาวไทยและชาวต่างชาติที่แห่เข้ามาชมงานศิลป์จนแน่นร้าน
ของไทยคือมันมันชัดเจน ซึ่งหลาย ๆ ประเทศมันก็ไม่มีความชัดเจนเท่าเท่าไทยอย่างแบบยุโรปก็ไม่ได้บอกว่าสมมติว่าอันนี้ออสเตรียนะ หรือว่าโปแลนด์หรืออะไรมันมันมันค่อนข้างยาก แต่ไทยนี่บอกเลยว่าของเราคือไทย ผมไม่ค่อยไม่ค่อยซีเรียสเรื่องคำวิจารณ์นะฮะเพราะว่ามันคือเราที่สุดแล้วก็ปัจจุบันที่สุด เพราะว่าศิลปะมันคืออะไรก็ได้ที่เป็นสิ่งใหม่สำหรับความคิดของผมครับ
ทั้งหมดนี้ครับคือแนวความคิดแหวกแนวของเด็กไทยคนหนึ่งที่พร้อมสร้างสรรค์ผลงานที่ใช่ กลายเป็นอาชีพหาเลี้ยงตนเอง และที่สำคัญคือไม่ทำให้ใครต้องเดือดร้อนครับ ชินกฤษแสงล่าถ่ายภาพ ราวิทั้งทวีสุขรายงาน
เจ๋งอ่ะบอกได้คำเดียวชอบมาก
ครับ
นะคะ คือสเก็ตบอร์ดเนาะเป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีจิตใจฮิปฮอปแต่ว่าไม่ทิ้งความเป็นไทย แล้วชอบที่เขาบอกว่าศิลปะอยู่กับความเป็นปัจจุบันที่สุด
ใช่ครับก็อยากให้เด็กรุ่นใหม่นะมีแนวคิดแบบนี้กันเยอะๆนะครับ
เนาะ ซื้อให้อันนึงได้ไหมคะป๋า
เดี๋ยวเราลองพิจารณากันดูนะครับเออเขาไม่ได้บอกราคานะครับว่าเท่าไหร่
<laughs> พอดีลูกอยากได้ แม่ก็อยากได้
แต่ต้องแต่ว่าต้องใส่เครื่องป้องกันครบๆไปก่อนนะครับเล่นตอนแรกๆเนี่ย
ใช่ ต้องฝึกหัดนะคะ แต่ว่า
อ่า
ชื่นชมมากนะคะ เอาความเป็นไทยกับกีฬามาผสมกันได้อย่างลงตัวแล้วสวยจริงๆค่ะ
ใช่ครับ
ส่วนอีกข่าวหนึ่งค่ะ เราไปดูอันนี้ก็ชื่นชมเหมือนกันหัวจิตหัวใจสำหรับการแข่งขันค่ะ ในรายการ Wheelchair Tennis Master ถ้าเกิดว่าในวงการเทนนิสมีการแข่งขันกีฬาเทนนิสที่เป็นเหมือนกับเมเจอร์หรือว่าแกรนด์สแลมต่างๆ รายการนี้ก็ถือว่าเป็นรายการใหญ่ของวงการวีลแชร์เทนนิสด้วยนะคะสำหรับในประเภทชายเดี่ยวค่ะโฉมหน้าของผู้ชายคนนี้ชาวญี่ปุ่นค่ะ นี่คือมือหนึ่งของโลกสำหรับวีลแชร์เทนนิสชินโกะคูนิเอดะนะคะก็คว้าแชมป์รายการนี้ได้สำเร็จเอาชนะมือเจ็ดอย่างนิโคลัสไพเฟอร์จากไปได้สำเร็จนะคะแข่งขันรายการนี้ที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษค่ะนี่คือหัวจิตหัวใจของ นักเทนนิสที่บอกว่าพิการแต่ร่างกายแต่ใจเต็มร้อย มือหนึ่งโลกของเทนนิสฝ่ายชายของวีลแชร์เป็นญี่ปุ่นนะคะเป็นเอเชียนะคะส่วนในประเภทหญิงเดี่ยวค่ะก็แข่งขันกันระหว่างสองนักเทนนิสสาววีลแชร์ชาวดัชค่ะก็ปรากฏว่าแชมป์ตกเป็นของเอเนียกแวนคูดนะคะเอาชนะไปสามต่อหก หกต่อสี่และหกต่อหนึ่งก็คว้าแชมป์รายการนี้ไปครองได้สำเร็จค่ะหลายคนบอกว่าเทนนิสเป็นกีฬาที่เล่นยากนะคะแต่อยากจะให้ดูความพยายามแม้กระทั่งว่าคุณนั่งวีลแชร์คุณก็สามารถที่จะเล่นเทนนิสได้และนี่คือการแข่งขันในระดับโลกของวีลแชร์เทนนิสค่ะ
ครับ นำมาฝากกันนะครับกีฬาอะไรก็ขอให้เล่นกันเถอะ
ใช่
นะครับ
อย่าลืมเล่นกีฬาด้วยนะคะส่วนตอนนี้กลับไปทาง หนึ่งสาวหนึ่งหนุ่มด้านนู้นค่ะ
จ้าเมื่อวานเนี้ยพี่อ๊อฟบอกว่าน้องดาวไม่ได้มาเพราะว่าคุณพ่อมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นน้องดาวเตือนเรื่องเรื่องมอเตอร์ไซค์ที่มาชนนิดนึงมันเป็นยังไง
ใช่ค่ะ อ๋อ คือว่าคุณพ่อโดนมอเตอร์ไซค์ชนใช่ไหมคะก็ก็
อืม
อันตรายเพราะว่าผู้ขับเนี่ยไม่มีใบขับขี่
ยังยังอายุยังไม่ถึงทางใบขับขี่ด้วยซ้ำไป
อยู่มสามค่ะคนซ้อนท้ายอยู่มสอง
อ่า แล้วขี่ย้อนสอนมาด้วย
ก็คือเหมือนขี่สวนเลนอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระวังคือไม่ได้ว่าจะเอาผิดอะไรแต่ว่าเตือนไว้เป็นอุทาหรณ์ว่าถ้าเกิดว่าลูกหลานเรานะคะไม่มีใบขับขี่วุฒิภาวะยังไม่พอ
อ่านี่แหละ ค่ะ ค่ะ ใช่การตัดสินใจ
บางครั้งเนี่ยมันไม่ได้เดือดร้อนเฉพาะผู้อื่นอันนี้เราเป็นห่วงสำหรับน้องๆด้วยน้องๆเกิดไปเจออุบัติเหตุใหญ่ๆตัวเขาเองนั่นแหละที่จะบาดเจ็บ
อืมอืมอืม เนาะคุณพ่อคุณแม่ช่วยกันดูแล
นะคะเตือนไว้เรื่องของเรื่องของการเคารพกฎจราจรเป็นเรื่องสำคัญ
นะคุณพ่อหายเร็วๆนะคะจ้าเดี๋ยวกลับมาคุยต่อข่าวกีฬาค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ ส่วนช่วยคิดช่วยทำวันนี้คุยกันเรื่องของการปฏิรูปสุขภาพครับ
ค่ะ